Hi yo สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับเค้กกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเค้กก็จะมาเล่น MiniGame กันอีกเช่นเคยค่ะ เย้ อันนี้ MiniGame คล้ายๆแบบเป็น Hunger Game แต่ว่ามันเป็นแบบเกาะลอยฟ้าหรือเปล่า อันนี้ข้างหลังอ่านว่าอะไร ถ้ารู้ๆก็คอมเมนต์บอกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเล่นกันเลยนะ โอเคค่ะ นี่ อันนี้นะคะที่มันเป็นอยู่อย่างนี้คือคือต้องจะมาสุ่มดัก โอเคค่ะ ได้ด่านนี้ก็โอเคมากเลย มันจะคล้ายๆกับพี่ บี วี เอฟ อะค่ะ แต่ว่าคือจะโอเคกว่า เอ้ยจะจะไม่ค่อยสวยกว่า แต่ของพี่ บี วี เอฟ จะสวยกว่าค่ะ รอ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 หกวินะคะห้าวิค่ะสี่สามสองหนึ่งไปลงมา วิ่ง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 หากล่องวิ่งหากล่องวิ่งหากล่อง โอเคโอเคใช้ได้อยู่ค่ะของอ้าวอีกแยะตั้งแต่ที่เอาโทรศัพท์ไปซ่อมมามันก็กลายเป็นแบบนี้เลยนะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ
ก็ขอประทานโทษกันด้วยนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะต้องขอประทานโทษกันด้วย เอาเนื้อดิบไปด้วยดีกว่า ตอนนี้นะคะ คุณอาวีไม่ได้เป็นแขกรับเชิญหรือไม่ได้อะไรนะคะ
เอ ดับเบิลยู เอฟ บา
คุณอา เขาแข่งกับเรา
ตายแล้วครับ
แพ้ค่ะ
แฮกเกอร์
ตอนนี้ เออขออนุญาตเล่นไม่ถนัดเลย โอเคค่ะ ก็สั่งหูฟังเรียบร้อย มันมีกล่องข้างบนด้วยค่ะ
เรื่องเราก็
รู้สึกว่าจะมี รู้สึกว่าจะ ถึงเหรอ ไม่ถึง
มันทั้งหมดว้าว
โอเคค่ะ ก็ของค่อนข้างจะโหดน่าดูค่ะ
ไอ้ใครจะกินเราเนี่ย
ของโหดอ่ะ โอ้โห ฮ่าฮ่ามีอีกไหมเจ้ากล่อง อุ้ย นี่นั่นนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอึบถ้าเสียงเบาก็ต้องขอประทานอภัยไปณที่นี้ด้วย
โอ้ยไก่ไฟระเบิด
โอเคค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปจุดกึ่งกลางกันเลยดีกว่า
ไก่บ้ามาถอย
ไหม มันมีจุดกึ่งกลางอันใหญ่ อยู่ตรงนั้นน่ะ แต่เราจะขุดบล็อกดินไปค่ะ เพราะว่าบล็อกเราน้อยเหลือเกินนะคะ เผื่อๆก็อาจจะต้องถางเกาะเลยก็ได้นะคะ <laughs> ลาเพก็จะขอไม่ cast แล้วนะคะ เพราะว่ามี channel อื่นเขา cast กันเยอะแยะแล้วนะ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยเก็บตังค์เก่งในลาเพด้วยนะ จริงๆ อันนี้คือแบบ
ด่านนี้
พอเก็บตังค์ได้ปุ๊บก็ซื้อปั๊บอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่แบบใช้ตังค์ฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยมาก
หนูชอบหนูชอบหนูชอบด่านนี้หนูชอบ ด่านเครื่องบิน ก็ตีกับ
ตอนนี้นะคะคุณนายบินพยายามก่อกวนเรา
ไอวีเอ็มนั้น
ตอนนี้เป็นเวลาเช้าอยู่ประมาณ เก้าโมง เก้าโมงสี่สิบห้าอะไรประมาณนี้ เก้าโมงครึ่งแล้ว กองพันหันษาจบแล้วค่ะ ใครที่ยังดูอยู่นะ รีบปิดเดี๋ยวนี้เลย มาดูคลิปของเคสเดี๋ยวนี้เลยนะ อืม อ้าว ชนะค่ะ You have won the game เย้ ชนะ เรายังไม่ได้ไปไหนเลยนะ ทำไมชนะ เย้ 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 นะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะคะ